กล้วยปิ้งลิงบัวสวัสดีค่ะวันนี้คือวันอังคารนะคะ บรรยากาศก็จะเงียบเงียบหน่อย วันอังคาร นี่คือ บรรยากาศของสกายวอล์กท่าน้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะ ช่วงสายๆนิดๆแต่วันนี้ก็จะเงียบนิดนึง หนูอยากจะถามพี่ว่า เงียบอย่างเงี้ยใจคอไม่ดีไหม คะ เงียบแบบนี้ใจคอไม่ดีไหม
จะถามว่า ใจคอไม่ดีไหม อ่า ทุกวันนี้ ไม่กลัวครับ เรื่องขายได้หรือขายไม่ได้ ไม่เคยกลัวครับ ถ้าเกิดตอนขายใหม่ๆอ่ะ กลัว กลัวว่าบางทีเนี่ยเราทำของมาแล้วเราขายไม่ได้เนี่ย เราก็กลัวจะขายไม่หมด เรากลัวจะขาดทุนไง แล้วเราก็จะทำให้เราท้อไงแต่ทุกวันนี้คือผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อืม อืม
ผมผ่านจุดนั้นมาได้แล้ว ถึงจะขายหมดไม่หมด อ่า เราก็ไม่กลัว ถึงวันไหนที่คนน้อย เราก็ลด การย่างลงหน่อย จากเคยย่างวันละหกสิบเจ็ดสิบ อ่ะ ก็เหลือวันละสี่สิบหวีก็ได้
อืม
ก็คือว่าย่างให้หมดไปแต่ละวัน วันไหนเรารู้สึกว่า อ่า วันที่ว่าคนเยอะ เราก็ย่างเยอะหน่อยก็ได้ แต่เราก็ย่างดูในในลิมิตเราอ่ะ ดีที่สุดนะครับ
คือว่าไม่ว่ามันจะมีบรรยากาศที่เงียบจะคนเยอะหรืออะไรเราก็ยังคงย่างกล้วยปอกกล้วยกันทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ
ใช่
เราก็คือทำอาชีพของเรา
เราบางทีอ่ะเราเราขายของเนี่ย บางวันมันก็เงียบ บางวันมันก็ไม่เงียบ แต่บางทีเนี่ยเรานั่งย่างๆใส่ไอ้ชั่วโมงหนึ่งยังไม่มีคนมาซื้อเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมานะเขาจะมาตู้มเดียวมาเลย เหมือนเมื่อแบบพายุอะเราย่างไว้ขนาดเนี้ย
อืมหมดเลยนะ
อ่า ตู้มเดียวหมดเลย
อืม
เห็นไหมครับ การค้าขายเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนหรอก บางทีอะคนเขาก็มาทีละคนสองคนบางทีเขาก็มาเป็นเป็นกลุ่มเลย สั่งทิ้งสิบยี่สิบถ้วยกันไปเลยอย่างเงี้ย
อืมเพราะมันเพราะว่า คืออนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเหมือนหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกค้าจะเยอะหรือไม่เยอะ
อืมใช่
คือเราก็ทำของเราไปก่อนแหละใช่ไหม
อ่าสองปีเนี่ย ตอนที่ผมขายเข้าปีที่สองเนี่ย ผมก็เริ่มมีลูกค้าแล้ว แต่ก็ยัง อ่า มีไม่เยอะ ขายเนี่ย เราจะมาขายอะไรเนี่ย แค่ว่าเราเปิดร้าน อาจจะมีคนมาซื้อเราตลอดทั้งวันแน่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ การค้าขายเนี่ย เราต้องเริ่มสร้างลูกค้าเราก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าเราจะ ทำอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีลูกค้าเรามาเปิดเลยนะ ถามว่าขายได้ไหม ขายได้ครับ คนสองคนขายได้ แต่ถ้าเกิดจะให้ขายดีเลยอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ผมว่าย่างเป็นกองเลย ย่างเป็นกองใหญ่เลย ผมก็คิดว่าคนจะมาซื้อผมเยอะแล้ว
อืม
ไม่ใช่เลย ขายของอ่ะ เราต้องสร้างลูกค้าไว้ก่อน ถึงจะเงียบยังไงเราก็ยังมีลูกค้าประจำเราที่แวะเวียนไปมาลูกค้าขาจรนะเขาคือเขามาเที่ยวเขาแค่ซื้อกิน ไปเขาไม่มาซื้อเราตลอดหรอกครับ เราต้องยึดเหนี่ยวลูกค้าประจำเราไว้
ใช่
เพราะว่าผมมาผ่านจุดนั้นมาแล้วบางทีผมก็เหลือไปเยอะเหลือกลับไปกินเยอะให้เด็กกินเยอะ บางทีมันก็ต้องยอมรับนะครับการค้าขายเนี่ย ถ้าเกิดขายของดีทุกวันทุกวันเลย รวยครับรวยเลยแหละแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
<laughs>
ไม่เชื่อลองถามพ่อค้าแม่ค้าได้เลย ทุกคน ใครบอกว่าขายดีขายดีอ่ะ ดูครับว่าขายดี แต่บางวันขายไม่ดีล่ะเขาไม่พูดเลยดิเขาจะพูดเฉพาะว่าวันที่เขาขายดีเท่านั้น
ร้าน ร้านเราอะถ้าพูดตรงๆคือเติบโตมาช่วงที่ว่าวิกฤตโควิดเนาะคือว่าเราเราเติบโตแบบสวนกระแสเพราะว่าความสม่ำเสมอที่เรา
ใช่
มาขายกันทุกวันอะคนอื่นหยุดแต่เราไม่เคยหยุดเลยเนาะ
ตอนช่วงโควิดอ่ะ
อืม
อ่าผมมาขายเนี่ย ท่าน้ำเนี่ย
ไม่มี
มีผมอยู่แค่ร้านเดียวแหละ ผมก็ยังขายได้เห็นไหมครับ
ไม่มีรถทัวร์นานมากอะ
เพราะอะไร ใช่เพราะว่าเรามีลูกค้าประจำไงทั้งที่ว่าคนอื่นเขาหยุดกัน เขาหยุดกันนะเพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาขี้เกียจขายหรือว่าเขากลัวโรคหรือว่า
อืม
เขา กลัวว่ามาแล้วขายไม่ได้แต่ทำไมผมถึงขายได้ เพราะว่าผมสม่ำเสมอนะพี่ผมสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย
อืม และอีกอย่างอ่ะเราก็วันนั้นอะที่เราเจอวิกฤตกันอะที่ว่าไม่มีท่าน้ำไม่มีรถเลย แล้วก็ไม่มีร้านค้าเลยแต่มีเราโดอยู่คนเดียวเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราไม่ออกมาทำงานไม่ออกมาขายของเนี่ย
ใช่ ก็ไงเมื่อก่อนเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบหวีแต่ตอนมีโควิดเนี่ย ผมทำอย่างนี้นะครับผมลดเหลือให้วันเหลือหนึ่งอ่ะวันละสามสิบถึงสี่สิบหวีก่อน แล้วดูว่าเราขายหมดไหมถ้าเกิดช่วงโควิดเนี่ยสามสิบสี่สิบหวีเราขายหมดนะเราก็ย่างอยู่ระดับนั้นเลยนะครับไม่ต้องเพิ่ม
อืม
คือหมดเรากลับคือหมดเรากลับอย่างน้อยเรากำเงินกลับบ้านแน่นอนดีกว่าเราอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ
ใช่แล้วเราก็คิดว่าเราออกมาเนี่ยถ้าเราไม่ออกมานะครอบครัวเราจะอยู่ยังไง
ได้ได้มากได้น้อยเราออกมาเลยเราออกมาขาย
ค่าน้ำค่าไฟในแต่ละเดือนเราจะเอาที่ไหนมาจ่ายใช่ปะ
ใช่เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ อยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะออกมาขายของส่วนตัวแต่บางทีเนี่ยไปเห็นเขาเนี่ยของอย่างเงี้ยขายดีอยากจะไปทำตามเขาพอไปทำตามเขาแล้วตัวเองขายไม่ดีผลสุดท้ายก็คือเลิก เลิกกิจการเลิกขายเจ๊งอย่างเงี้ย มันเสียนะครับมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเราเราทำอะไรเนี่ยเราจะขายอะไรเนี่ยผมแนะนำเลยให้พี่ศึกษาก่อนเลยปีสองปีสามปีพี่ศึกษาไปก่อนศึกษาจนว่าเออพี่พร้อมแล้วที่จะขายนั่นแหละพี่จึงออกมาขายไม่ใช่ว่าพี่เห็นเขาขายดีปั๊บ พี่จะออกมาทำเลยจะซื้อแฟรนไชส์เขาเลยพี่จบนะครับจบเลยแหละ
อืมถ้าเกิดว่ารากฐานไม่แข็งแรงพอนี่ก็ล้มได้ง่ายๆเลยเนาะ
ที่เสีย ใช่
เงินเราก็สูญไปได้ง่าย
สูญทั้งเงินสูญทั้งเวลาเลยนะครับ
ๆอันนี้เตาหนึ่งนี่กี่ไม้นะ
เตาหนึ่งก็ลูกเล็กก็ประมาณยี่สิบสองไม้
ยี่สิบสองไม้
ยี่สิบสี่ไม้เตาลูกใหญ่ก็ยี่สิบไม้
อันนี้นะคะคือถ้าเกิดหลังจากที่ย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็น่าจะใช้เวลาแบบขายอยู่ที่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ใช่
จังหวะลูกค้ามาบางทีไม่ถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่าคือว่าเราโอ้โหได้ลูกค้าประจำจริง
ใช่แต่ขาย แต่ขายกล้วยนะครับ ขายกล้วยเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบว่า ลำบากผมผมพูดตรงๆว่าผมขายมาหกปีเนี่ยเป็นอาชีพที่ลำบากนะ ลำบากตรงตรงไหนรู้ไหม ลำบากตรงที่ว่าเราย่างยังไงอ่ะ ให้มันสม่ำเสมอกันทุกวันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้มันไม่เหมือนทอดไข่ไม่เหมือน อ่ากล้วยตงก๋วยเตี๋ยวพวกเนี้ยเขาจะใส่ตามสูตรเขาเลย แต่กล้วยเนี่ยบางทีเนี่ยมันมาแบบนิ่มมั่งหามมั่งกลางมั่งแข็งมั่งบางเจ้าก็เปรี้ยวมั่งเนี่ย
ๆหวานน้อยหวานมาก
อ่า บางคนก็จะกินนิ่มบางคนก็จะกินหามกินนุ่มกินเละ ทำยากนะครับผมคิดว่าอาชีพย่างกล้วยเนี่ยเป็นอาชีพที่
เนอะ ใช่รายละเอียดโห
อาชีพที่แบบว่า
ซับซ้อนเนอะ
ยาก ใช่ซับซ้อน ถ้าเกิดเราย่างไม่ดีก็แข็งย่างไม่ดีก็เละดำบางทีดำก็ไม่มีคนซื้อ บางทีแข็งไปก็ไม่มีคนกิน
เนี่ยคือเราต้องค่อยๆกลับไปเรื่อยๆต้องหูต้องใจต้องต้องใจแบบนิ่งอ่ะต้องต้องอย่าใจร้อนมาก
ใช่ ผมเองอะผมเองอะผมก็ไม่ใช่ว่าคนใจเย็นนะ แต่ผมมาทำอาชีพเนี้ย อ่าผมก็ต้องเย็นเย็นเพราะอะไร
ต้องกดใจตัวเอง
เย็นเพราะต้องการที่ว่า จะเอาเงินจากคนซื้อให้ได้มันก็ต้องเย็นนะครับ บางทีนะลูกค้าเขาก็พูดว่า
อืม
เออกล้วยมันแข็งไปนะ กล้วยมันนิ่มไปนะอย่างเงี้ย
เราก็ต้องฟังนะ
ใช่เราก็ต้องฟัง
สำคัญเราต้องฟังลูกค้า
เราต้องดูกล้วยต้องดูเนื้อกล้วยต้องทำกล้วย กล้วยบางพันธุ์ก็ย่างไม่ได้นะครับบางสายพันธุ์บางคนบอกว่าย่างได้หมดแต่จริงๆผมบอกเลยย่างไม่ได้หมดหรอก บางพันธุ์ก็ย่างไม่ดีบางพันธุ์ก็ย่างดี ผมถึงได้เลือกผมถึงไม่ให้ใครตัดไม้ผมไงผมจะไปตัดเองถ้ากระดงไหนย่างไม่ดีผมก็เลิกตัดเลยผมก็ไม่เอาเพราะว่ามันจะเสียลูกค้าเปล่า อาชีพขายกล้วยเนี่ยเป็นอาชีพที่ยาก ถ้าเกิดจะย่างหำหามกินหำหาม มันย่างง่ายนะพี่ แต่ย่างแบบให้เนื้อมันอร่อยอ่ะมันย่างยาก ยังไงผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
มือใหม่
เพราะว่า มามือใหม่ อาชีพทุกอาชีพอะมีคุณค่าทุกทุกอาชีพอะครับอยู่ที่ว่าเราจะทำอาชีพนั้นให้ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่านั้นเอง อย่างอาชีพขายกล้วยเนี่ยผมก็แนะนำให้ขายนะครับขายตามหมู่บ้านหรือตามหน้าโรงเรียนอะไรก็ได้ขายไม่ต้องเยอะครับวันละสิบยี่สิบหวีเราก็ได้ตังค์กลับบ้านแล้ว นะครับ ยังไงผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ